อันยองค่ะ Good afternoon นะคะพบกับฮุนโซอีกแล้วนะคะ กับการออกกำลังกายค่ะ วันนี้ก็ ตื่นมาด้วยความสดใสนะคะ ขนาดว่าเมื่อคืนไปปาร์ตี้มา ด้วยความที่ช่วงนี้ฮุนโซฟิตนะคะ ออกกำลังกายตลอดนะคะ ก็คือว่า วันนี้จะมา ตอบคำถามเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆถามมา จริงๆเราถามมาเยอะมาก แต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะคะ อย่างแรกเลยคือการที่จะให้ฮุนโซรีวิวสกินแคร์นะคะ กับ เครื่องสำอาง เดี๋ยวพูดเรื่องเครื่องสำอางก่อนนะคะ ก็คือว่า เครื่องสำอางฮุนโซ จริงๆแล้วมีหลายยี่ห้อมาก ก็ จะซื้อแบบอิเล็กเคขาไปหมดนะคะ อะไรก็ ลองใช้แล้วสีนี้สวยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะซื้อใช้หมด เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ อาจจะแบบว่า ดู คลักไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องสกินแคร์ อย่างที่พูดไปหลาย ๆ ครั้งก็คือว่าฮุนโซ ใช้หลายยี่ห้อนะคะ ก็คือว่าจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ตอนนี้ มาจมอยู่ที่ของ Christian Dior นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะคะ ตอนค่ำๆแล้วกันเนาะตอนที่จะทาหน้า แล้วก็ แถมนิดนึงก็คือเรื่องการ ทานอาหารเสริม จะเห็นว่ามีคลิปหนึ่งที่ฮุนโซโพสต์นะคะ ตอนอยู่สิงคโปร์หรือตอนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เรื่อง แนะนำอาหารเสริมที่ฮุนโซทานอยู่นะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนถามมาเยอะมาก inbox มาใน Facebook บ้างว่า พี่ฮุนโซทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาหารเสริมแนะนำหน่อยสิคะฮุนโซก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะว่าทานอะไรบางคนก็บอกว่า เยอะมากทานยังไงหมดอะไรเงี้ยก็คือฮุนโซจะแบ่งทานเป็นมื้อๆไปนะคะ ไม่ได้ทานแบบว่า มื้อเดียวทั้งหมดทุกตัว อาจจะเป็นแบบ มื้อเช้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ มื้อเที่ยงตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ก่อนนอนก็คือเราจะแบ่ง รับทานไปนะคะ ก็ แล้วก็สำหรับการ ทานอาหารเสริม ถ้าจะให้ได้รับประสิทธิภาพเต็มที่นะคะ เราควรจะทานให้ สม่ำเสมอต่อเนื่องกันนะคะ แล้วก็ ควรจะมีวินัยในการ ทานอาหารเสริม ถ้าเราคิดอยากจะมีสุขภาพผิว สุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ ไม่ว่าผมเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาหารเสริม บางตัวก็มีประสิทธิภาพต่างกันนะคะ ถ้าเราทานต่อเนื่อง ผลประโยชน์มันก็จะได้รับนะคะ ก็ต้องมีวินัยในการรับประทานอาหารเสริมด้วยนะคะทุกๆคน แล้ว อีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้อาหารเสริมได้รับประสิทธิภาพได้เต็มที่ก็คือ เราต้องหาเวลานะคะไปดีท็อกซ์ล้าง สารพิษตกค้างที่อยู่ในร่างกายนะคะ ดีท็อกซ์ก็จะช่วยหลังจากดีท็อกซ์ ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซับ อาหารเสริมได้ดียิ่งขึ้น ทำให้มี ประสิทธิภาพออกฤทธิ์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะคือง่ายๆเราก็จะสวยไวขึ้นนะคะ ก็ ควรจะหาเวลาไปดีท็อกซ์เดือนละครั้งหรือ3 เดือนครั้งถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาก็ยังดีนะคะ ร่างกายเราก็จะดูดซับ อาหารที่เรารับทานหรือว่าอาหารเสริมได้มีประสิทธิภาพ ที่ดีอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็ วันนี้ฮุนโซก็จะมาแถมอีกนิดนึงนะคะเรื่องของการมาร์กหน้า เมื่อวานฮุนโซมาร์กหน้านะคะก็คือ โดยปกติแล้วเราก็จะมีแผ่นมาร์กหน้าใช่ไหมคะที่เป็นสีขาวมั่งสีดำมั่งที่เป็นแผ่น เหมือนหน้ากากนะคะฮุนโซก็ใช้อันนั้นแต่ฮุนโซก็มีสูตรเฉพาะตัวนะคะที่ใช้มาตั้งแต่ม.1 ม.2 มั้งคะตอนนั้นรู้สึกว่าจะดูรายการ ผู้หญิงผู้หญิงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ พี่ลูกเกดนะคะเมธินีเป็นพิธีกร นานมากตั้งแต่ฮุนโซเด็กๆแล้วนะคะดูสูตรนี้นะคะก็คือ ใช้น้ำผึ้งสดนะคะไปอุ่น นะคะไม่ใช่แบบไม่ใช่ให้เดือดนะคะแค่อุ่นๆนะคะเสร็จแล้วก็ เทมาลงใส่ถ้วย แล้วก็บีบน้ำมะนาวสดนะคะบีบน้ำมะนาวสดลงไป แล้วก็มามิกซ์รวมกันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้ว ก็เอามามาสหน้าที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าที่สะอาด เอาตัวที่เรามิกซ์เนี่ยน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวเนี่ยนะคะ มาทาให้ทั่วหน้าเลย หรือ ถ้าใครไม่กลัวเหนอะหนักก็ทาให้ มาถึงคอ นะคะ ตัว น้ำผึ้งกับมะนาว ก็ จะไปช่วยทำให้หน้าขาวใสจะช่วยเรื่องสิวนะคะซึ่งฮุนโซใช้สูตรนี้มานานมาก กี่ปีแล้วเนี่ย จะ20 ปีมั้งคะก็คือใช้แบบ มาตลอดสลับกับการใช้แผ่นมาสก์นะคะ ก็ อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ natural มากๆนะคะคือเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะไม่มีสารพิษตกค้าง ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ไปลองใช้ดูสลับ คู่กันไปนะคะกับตัวมาสก์ที่ใช้กันอยู่นะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ไม่แพงด้วยก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ฮุนโซขอตัวไปวิ่งก่อนนะคะก็เหมือนเดิมค่ะยังไงแล้วอย่าลืม หาเวลามาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อทุกๆคนจะมีสุขภาพที่ดีค่ะ Enjoy your day ค่ะ Love you.